สวัสดีครับ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคน อันนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ การหาอยู่หากิน ของคนอีสาน คนอีสานของพื้นเพทางอีสานเฮาก็สิมักหากินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะพี่น้อง มีหยังก็สิพึ่งพาอาศัยกัน เวลาทำการทำงานก็อาศัย แรงงานจากชุมชนเนาะ การหาอยู่หากินก็สิ หากินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน คือจั่งพี่น้องได้เห็นอยู่นี่ล่ะพี่น้อง นี่คือภาพบรรยากาศ พี่ให้น้องเบิ่ง การหาอยู่หากินของคนอีสาน ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิป ไปหาปลา พากันไปหาปูหาปลา ตามห้วยหนองคลองบึง อันนี้ก็เป็นห้วย เป็นคลอง เกิดจากคลองธรรมชาติ เสร็จแล้วก็ เพิ่นก็มีหน่วยงานทางราชการมารื้อ ความตื้นเขิน ของห้วยของคลองเพื่อได้กักเก็บน้ำได้หลายกว่าเก่า นี่คือวิถี ของชาวบ้าน ของชุมชน คนอีสาน พี่น้อง มื้อนี้ก็ หมาน ก็ได้ ไซส์ใหญ่ๆ หมานอยู่สองแต้ม สามแต้ม ก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนี่ล่ะ คือจั่งพี่น้องเห็นคลิป ไปแล้วก็คุยกัน มื้อนี้เฮาหมานส่ำนี้ มื้อรุ่นมาเฮาสิ ไปหมายใดต่อไป ก็คุยกันเนาะ เพื่อมื้อต่อไป ก็มีหลายผู้หลายคนหลายพรานอยู่นี่ อันนี้ก็ ที่เห็นนี่ก็พรานสุขพี่น้อง <laughs> พรานสุข นั่นก็นั่งอยู่นั่นก็คือพรานอาร์ต พรานหนุ่ม พรานหนุ่ม มีแต่คนหนุ่ม มีแต่ผู้บ่าว ปลานิลไซส์ใหญ่ บวก 4 บวก 5 พุ้นละพี่น้อง เป็นภาพการหาอยู่หากินของชุมชนคนอีสาน คนอีสานก็สิมักหากิน แบบนี้เนาะพี่น้อง ก็มีพราน ในแนวพรานประถมเนาะ จากพรานสุขพรานอาร์ตแล้วก็ มีพราน จะมีพราน บีด พรานปฐม พรานบีดพรานปฐม แล้วก็ พรานหูพรานตาบ่ <laughs> นี่คือพรานบีดกับพรานปฐม พรานอาจ พรานบีด พรานสุข พรานสมปอง แล้วก็ พรานสวัย <laughs> หัวหน้าทีมงานนี่คือพรานสมปองหมวกลายๆพี่น้อง พรานสมปอง หัวหน้าทีมงาน พรานสวัย คนฮักหลายสายฮา เป็นคนนักล่าปลาชะโด เป็นนักล่าปลาชะโด ถ่ายบรรยากาศ การไปหาอยู่หากิน ท่านพี่น้องมัก คลิปตาสวัย มักคลิป ช่องฮักหลายแอคคอเดียน ก็คอมเมนต์ เข้ามาเด้อพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ กดเข้ามาถ้ามัก วิถีหากิน และก็อย่าลืม กดกระดิ่ง กดติดตามให้ฮักหลายด้วย เพื่อที่ได้ทำคลิป ดีๆ สู่สายตาให้พี่น้อง ได้รับชมกัน มื้อนี้ก็บ่มีอีหยังหลายดอกพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศ ที่ให้น้องได้เบิ่ง การมาหาอยู่หากิน การหาอยู่หากิน แต่ละมื้อแต่ละเว็น หาได้ก็ไปกิน บ่ได้หาซื้อหาขายอันนี้คือหาอยู่หากิน ตามห้วยตาม หนองตามคลอง ไปก็ไปเฮ็ดสู่กันกิน เอาสำนักงานแล้วก็ไป มักต้มก็ต้มมักแกงก็แกงมัก เฮ็ดส้มก็เฮ็ดเนาะพี่น้องคันมัน เฮ็ดเมนูหลายๆอันหลายๆอย่าง พรานสมปองเสื้อเขียวๆนี่ก็พราน สุก ก็พรานอาร์ตพรานปฐม แล้วก็พรานบีด กำลังตรวจเบิ่ง เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อที่มา มือหลังสำรวจตรวจตาซอยกัน เพื่อเตรียมความพร้อมไว้ เมื่อรุ่นมื้อนี้ก็ได้2แต้มแต้ม3ก็ เฮ็ดกินอยู่ห้วยเนาะพี่น้อง เนี่ยน้องได้เบิ่งบรรยากาศ สวนเส คุยกัน เป็นตุเป็นตะว่าพรุ่งนี้สิไปไสมื้ออื่นสิมาหยัง ก็ได้เวลาสิโค้งสิอวยก็กลับพากันกลับพี่น้องหากินตามบ้านเฮา มันหาง่ายหาสะดวกคนอีสานชุมชนอีสาน หากินมักเป็นกลุ่มเป็นก้อน บ่คือ ชุมชนอื่นโดยเฉพาะชุมชน คนบ้านถาวร สิหากินแบบนี้ ทีมงาน ฮักหลายสายฮา <laughs> พี่น้องกดเข้ามาเบิ่งมาชมได้ฮักหลายสายฮา ฮักหลายแอคคอเดียน อย่าลืมเด้อพี่น้องกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งดังๆเพื่อเป็นการติดตามรับชมคลิป ให้กับ ฮัก หลายแอคคอเดียน วันนี้ก็สิพาพี่พาน้องเดินทางกลับ เข้า บ้านเข้าซอง ก็สิให้พี่ให้น้องชมบรรยากาศส่ำนี้ล่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันส่ำนี้เนาะ กำลังเดินทางกลับ ก็ให้พี่ให้น้องเฮาเนี่ยอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงสุขุสุขคนอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจน จงพบ กับความสุขในการรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ให้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ